เทศบาลตำบลอู่ทองได้จัดโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้สูงอายุของ เขตเทศบาลนะคะ ก็จะนำเสนอในการ พาไปร่วมชม และก็ไปร่วมสักการะ จุดแรกเราก็จะไปกราบไหว้ศาลเจ้าพ่อพระยาจักร แล้วก็ชมโบราณสถาน ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ และต่อด้วยการไปชมความยิ่งใหญ่ของพระแกะสลัก และความยิ่งใหญ่ของสกายวอล์กซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณวัดเขาทำเทียมนะคะ และหลังจากนั้นก็จะพาไปกราบสักการะขอพรพระสังสีสันเพชร และก็เข้าชมพระธรรมจักรที่ใหญ่ที่สุดที่วัดถ้ำเสือค่ะ
เราก็มาร่วมกราบสักการะขอพรกันนะคะ
จุดสุดท้ายก็มาชมน้ำตกพุม่วงด้วยกันนะคะ เนื่องจากอำเภออู่ทองเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งธรรมชาติวัฒนธรรม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมากมาย คุณครูก็เลยจะต้องขอแบ่งเป็นคลิปๆไปนะคะ เพราะว่ามันจะมีความยาวมากเลยนะคะ ตอนนี้ไปร่วมกันเลยนะคะ
Let's go.
ได้ได้ ไม่ว่าจะมีงานมงคลใดๆทั้งสิ้นเขาก็จะมากราบไหว้อาทิเช่นงานบวชก็ต้องมาลาบวชใช่ไหมฮะแล้วก็งานแต่งเนี่ยก็ต้องมาไหว้เจ้าพ่อนะฮะผมอยากถามว่า ถ้าเกิดแต่งนะฮะแต่งงานเนี่ยกราบไหว้เจ้าพ่อน่ะ กี่ครั้งครับเออ
โอ้ยากจัง
เออ มีใครตอบรู้ไหมไหมฮะ สามครั้งไม่ใช่ครับนั่นมันไหว้พระครับ <laughs> ห้าก็ไม่ใช่ครับ อีกสักพักหนึ่งค่อยหา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในบริเวณศาลเจ้าพ่อพระยาจักรค่ะ ซึ่งเป็นโครงการของเทศบาลตำบลอู่ทอง พาคณะชาวอำเภออู่ทองนะคะ แบ่งออกเป็นจุดๆไปนะคะ จุดของคุณครูเนี่ยอยู่ในโซนของ ชุมชนสมทวิน แล้วก็ชุมชนต้นแจงนะคะ เราก็จะเอาสมาชิกมาร่วมกัน เที่ยวชม บรรยากาศสิ่งสำคัญหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณอำเภออู่ทองค่ะ จุดนี้เป็นจุดแรกก็คือศาลเจ้าพ่อพระยาจักรค่ะ คุณครูและคณะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆเข้าไปกราบเจ้าพ่อพระยาจักรแห่งเมืองอู่ทองค่ะ
คือว่าพูดง่ายๆโปรยเซียนโปรยเซียนเนี่ยมีความหมายว่าเออเทวดาทั้งแปดฮะแต่แต่ละองค์เนี่ยก็มีความความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต่างกันเยอะเลย จุดแรกที่ไหว้ก็คือเนี่ยขุนพงษ์เนี่ยนะฮะก็ฟ้าดินนะฮะก็คือโปรยโปรยเซียนก็คือแปดเซียนฮะเนี่ยจะมีที่รูปเลยไหมแต่ละองค์นี้ก็มีมีความหมายคนละอย่าง ความสำคัญ แล้วนี่ศาลเจ้าพ่อพญาจักรกราบไหว้ทั้งหมดห้าจุดนะฮะ แล้วก็มีไทยสิงเอียะนะฮะเทวดาให้โชคขอราบนะหวยเลยขอได้เลย ไหว้ที่แรกจุดแรกแล้วก็ตรงนี้จะมีจุดจุดที่สองสามสี่ห้าฮะเนี่ย
จุดแรกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้เข้ามากราบสักการะขอพรที่ศาลเจ้าพ่อพญาจักรเป็นจุดแรกนะคะ นี่คณะของเราตอนนี้ก็พร้อมเดินทางไปจุดต่อไปค่ะ เราจะไปไหนนั้นติดตามเลยนะ
อันนี้ผมจะบอกให้ฟังนะฮะปกตินะฮะพิพิธภัณฑ์น่ะเข้าท่านละสามสิบบาทถ้าคนต่างต่างชาติคือพวกฝรั่งพวกแขก
อ่า
อ้าวรถจอดนิ่งแล้วครับเชิญลงเลยครับเดี๋ยวเรา
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นจุดที่สองนะคะ ที่คณะของเรามาถึงแล้วก็คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอู่ทองค่ะ เดี๋ยวคณะของเราก็จะเข้าไปชมภายในบริเวณพิพิธภัณฑ์กันนะคะ นี่ค่ะ
สิบสาม
มาร่วม
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยเก้า
ฟังคำบรรยายของเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์นะคะตอนนี้ท่านก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับ
ก็ซึ่งเป็นวันเปิดพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะซึ่งจะเป็นอาคารหน้านะคะด้านนี้เมื่อกี้มีถ่ายรูปข้างๆกันเลยนะคะอาคารสองชั้นแล้วก็จะเป็นอาคารสองซึ่งเป็นอาคารดั้งเดิมทั้งคู่เลย
ภายในประวัติของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติตรงนี้นะคะ คณะของเรา
จะมีจุดที่สร้างใหม่เนี่ยค่ะ
ก็มาร่วมฟังคำบรรยายจุดแรกนะคะเป็นห้องแสดง
เดี๋ยวเราไปด้านซ้ายเลยค่ะ
ด้านนี้ครับด้านนี้ครับ
อ่าจะเป็นเวอร์ชั่นโฉมใหม่เลยค่ะโฉมใหม่นะคะ
เห็นไหม
แค่แอร์ก็เย็นชื่นใจแล้วโทนสี
เย็นไหม เย็นบ้างเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูความเป็นมา
อ่าโทนสีด้านนี้ก็จะเป็นแบบ อ่าเอา
มาก่อนแรกของเรา
ทวารวดี ปฐมบทแห่งประวัติศาสตร์ไทย
ได้
ย้อนเวลากลับไปประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่ผ่านมา ดินแดนที่เป็นประเทศไทยปัจจุบันก้าวเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์
อ่าฟังนิดหนึ่งครับฟังนะ
โดยมีการรับวัฒนธรรมจากภายนอกเข้ามาผสานกับวัฒนธรรมดั้งเดิม ทำให้ชุมชนโบราณต่างๆ พัฒนาขึ้นเป็นเมือง ภายใต้วัฒนธรรมสำคัญที่รู้จักในชื่อ ทวารวดี
เราเรียกว่าธรรมจักรค่ะ
ทิศตะวันตกของเมือง
ตั้งตระหง่านอยู่ในภายใน
มีเขาหลายลูกสลับซับซ้อน
อ่ มีชื่อนะคะ มีชื่อวัตถุว่า ธรรมจักรนะคะ ธรรมจักร ธรรมจักรอันนี้นะคะจะเห็นถึงความเป็นทูโทนสองสีเนาะสองสีอย่างชัดเจนเลยค่ะ ส่วนที่เป็นเทาดำนะคะ ฝั่งนี้แล้วก็ส่วนที่เป็นสีขาวนะแปดเจดีย์แปดโบราณสถานนะคะแต่ละตู้ก็จะมีเกี่ยวกับนะคะพระพุทธรูปนะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้มีเยอะเลยครับถ่ายรูปได้เลย
รูปประติมากรรมเกี่ยวกับความเชื่อความเคารพนะคะประติมากรรมเกี่ยวกับศาสตร์
อ่าของนี่ห้ามแตะใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ได้ดูให้ตา
นี้เป็นบริเวณ
เพราะว่าบางอย่างมันแบบหลายหลายร้อยปีหลายพันปีนะ
ตึกที่แสดงเกี่ยวกับ ชีวประวัติหรือประวัติตั้งแต่เริ่มต้นของ สมัยต่างๆนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งภายในบริเวณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตั้งนะคะเหมือนเสาร์อาทิตย์นี้เลย
โพธิสัตว์ของเราก็คือมีพระสามองค์นะ จะมีหลายสีนะ
ที่เดียวก็เจอพระแบบนี้ค่ะ
มีสีม่วงแล้วมีสีส้มแล้วก็เนี่ย
อันนี้จะเป็นข้างทางใหญ่เลยเห็นไหมทางที่จอดรถอ่ะเออข้างทางใหญ่ที่จอดรถเลยเดี๋ยวน้องเปิดวิดีโอให้ชมเดี๋ยวเปิดวิดีโอให้ชม
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวได้ชมวิดีโอนะครับ
เนาะ การตั้งบูชาของเสาเรานะคะเสาโศกเนี่ยเหมือนเสาโศกมหาราชเลยนะคะเพราะเราได้รับ วัฒนธรรมจากในช่วงยุคพระเจ้าอโศกมหาราชนะคะคืออัครทูตมาเผยแผ่ศาสนาเราก็จะมีความเสาลักษณะของหน้าสิงห์ประดับศาสนสถานนะคะ คนแคระนะคะรูทน่ะอยู่ข้างๆกัน
ถ่ายรูปได้เลยนะ
กลมๆท้องกลมๆพุงพุ้ยๆนะคะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะการมีอยู่ดีกินดีของคนทวารวดีที่อู่ทองเรานะคะนรสิงห์แบบที่ห้องที่เราเห็นแล้วห้องนี้ยังมีอีกนะคะเทวดาเหาะของอินด้านบนนะคะนี่ยักษ์เก้ามงคลนะคะที่ประดับโบราณสถานศาสนสถานนะคะเสียงนาคนะคะเสียงนาคนะคะแล้วก็นกยูงนะคะจะดูมีความแบบน่ารักเรียกว่า
ความงาม
บุคคลในเมืองอู่ทองนี่แหละเนาะเหมือนรุ่นลูกรุ่นหลานเอามาบริจาคให้นะคะ
ที่สะท้อนความรุ่งเรือง ของเมืองโบราณอู่ทอง ตอนนี้คุณครูก็
อ่ะด้านในเชิญเลยเชิญเลยค่ะ
จะพาเพื่อนๆมาสัมผัสกับเครื่องประดับ
เดี๋ยวเข้าไปด้านในในนะคะเราจะมีวิดีโอให้ท่านได้ชมมีโฉมใหม่นะคะ
แล้วก็ลูกปัดนะคะนี่ลูกปัดประมาณนี้ค่ะนี่คุณครูเป็นคนอู่ทองค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเรามีเครื่องประดับเป็นลูกปัดนะคะกับ เครื่องประดับทองคำค่ะ ไปไปชมด้วยกันเลย
เดี๋ยวทุกท่านนะคะเดินพันกว่าปีที่ผ่านมานะคะอ่าแพรวๆมากเลยค่ะใครนะคะยังไม่เห็นโฉมใหม่ของเรานะคะจากเดิมที่แบบเป็นตู้เล็กๆเนาะยังไม่ว้าวนะคะ
ตัวสีฝัน
ใช่ของจริงไหม เหรอ งับ
ของลอง
ใช่ใช่เนี่ยของอู่ทอง
ของอู่ทองทั้งหมดเลยค่ะเนี่ยแต่ไอ้สีเงินเงินนั้นไม่ทราบว่าอะไรอ่ะ
อันไหนคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
อันเนี้ยเขาเรียกว่าแก้วเดี๋ยว หินอะคอสเอยอะคอส ไอ้ส้มนี่เขาเรียกคาเนเลียน
เหรอคะ
ไอ้ที่แก้วใสๆเขาเรียกอะคอส
อ๋อก็ก็บ้านเราหมดเลยเนาะ
บ้านเราค่ะที่ถ้าบ้านเราเขาจะเรียกแก้วสารพัดนึก
อ๋อ
ที่โบราณนะคะที่เรียกแก้วสารพัด
จะมาชมลูกปัดแท้นะคะของเมืองอู่ทองที่นี่เลยค่ะในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ
เมื่อก่อนแกเป็น สุดท้ายเนี่ยหมดต้องรุ่นเดียวแล้วเก้มา
อันนี้ของแท้นะคะ
ยังมีเหลือเหรอ
อันนี้ของอันนี้ของแท้นะคะ
ยังมีเหลือ
ยังมีเหลือ
ขอ
เออเหรอคะเก่ง
ขอถ่ายไว้นิด
ตอนนี้ที่ที่ผมยังมีเนี่ยผมทำสิบเปอร์เซ็นต์นะ
นะ เอ๊ะทำขาย
เออโอเออ
แล้วถ้าเนี่ยพันกว่าปีที่ผ่านมา
อันนี้ก็
แถวนี้มี เยอะแต่พักก่อนนั้นนานมาก
อันนี้ประดับ
เนี่ยชุดพวกเนี้ยผมมีหมดเลยเนี่ย
เออ
ลูกปัด
เพราะว่าเขาไม่ได้จำหน่าย
ลูกปัด ลูกปัด
เนี่ยเส้นเนี้ยเพิ่งจะได้
ที่ตั้งอยู่ในบริเวณพิพิธภัณฑ์
มาล่าสุดเนี่ยประมาณปีนี้แต่ว่าไหน
สถานแห่งชาติอู่ทองนะคะนี่
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้เป็นของคุณครูนะคะ
ครูของโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนบ้านท่าเนี่ย
นี่ มาเจอกัน
เด็กอยู่ในนั้นวัดเขาพระศรีสันเพชยาราม
ตรงนี้ตรงวัดเขาเดี๋ยวไปวัดเขาผมจะชี้ให้ว่าท่านอยู่ตรงไหนนะฮะเออเนี่ยดูเลย
ค่ะ เออ ค่ะ ถูกย้ายมาตอนที่แบบเริ่มเริ่ม
พันกว่าปีนะฮะพันกว่าปีนะครับไม่ใช่ธรรมดาครับ
ตั้งพิพิธภัณฑ์ อันนี้ถือว่าก็ถือว่าเป็น ใช่ใช่ลักษณะเป็นวันเขานะคะที่มีความไม่ได้แบบทนทานเท่าไหร่
จริงๆอ่ะ จริงๆไม่ใช่หินนะพอดีท่านเนี่ยติดกับหินเลยต้องเอาหินมาด้วยอ่ะไม่นั้นจะแตก
สถานแห่งชาติอู่ทองนั้น
แต่ที่จะเป็นรูปธรรมจักร
ได้มีการปรับปรุงใหม่
หม้อ
อะไรที่เยี่ยมมากเลยนะคะ เพื่อนๆก็ถ้าใครได้มีโอกาสก็อยากจะได้ให้
ด้านในของตู้
มาเข้าชมกันนะคะในบริเวณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอู่ทองค่ะ
พระพุทธรูปอู่ทองบ้านเรานะคะด้านไหนดูด้านไหนดูด้านนี้แล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
นี่
ได้คุณใช่ไหมร้อยสามสิบเก้าองค์เนาะร้อยสามสิบเก้าองค์ทำบล็อกเดียวกันนะคะหน้าตาเหมือนกันเลยนี่ค่ะแม่พิมพ์เรามีแม่พิมพ์แล้วเรากดดินในแม่พิมพ์อันเดียวกันค่ะกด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 มาลักษณะรูปทรงจะเป็นลักษณะพระพุทธเจ้าเรานะคะทรงเครื่องสูงท่านเป็นกษัตริย์เนาะ
ถ่ายรูปอีก
เดี๋ยวเราเข้าไปชมเรือนเราโซ่งกันนะคะ บรรยากาศตรงนี้นี่ค่ะตั้งอยู่ในบริเวณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอู่ทองนะคะบริเวณตรงนี้นะคะก็คือบริเวณเรือนลาวโซ่งค่ะซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะคะสวยมากเลยค่ะข้างบน
บริเวณ
นี่ตอนนี้เราก็จะออกจากพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอู่ทองแล้วนะคะเพื่อจะไปอีกจุดหมายหนึ่งจุดหมายต่อไปเราไปไหนจุดหมายต่อไปเราไปไหนคะ โตโลโปตี้เหรอ
ครับ
ใช่
ประทับใจไหมฮะ เราได้ต่อเอาไว้ผมจะดีใจ
จุดนี้เราก็จะมาที่นี่ค่ะที่โตโลโปตี้ค่ะค่ะก็มาทานอาหารเที่ยงกันที่ โตโลโปตี้ในเมืองอู่ทองนะคะคุณครูก็ได้คั่วกลิ้งเป็นเมนูโปรดค่ะนี่เรามาทานกันเลยนะคะพร้อมกับนี่ค่ะอันนี้เครื่องดื่ม นี่ค่ะแล้วก็อันนี้ของพี่แดงนี่ เรามาทานกันเลยนะคะ ว่าเมนูคุณครูมาส่วนใหญ่ก็จะมาทานเป็นพวกอาหารว่างนะคะ แต่ตอนนี้เป็นอาหารหลักพี่แดงยกจานหน่อยสิคะ ยกจานหน่อยนี่นี่
ค่ะ
คุยคุยยกจาน ค่ะนี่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 พี่แดงได้อะไรคะ
เอ่อได้
ข้าวกระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนอ่ะ
ข้าวกระดูกอ่อนค่ะนี่มามาทานกันคั่วกลิ้งแน่นอนว่าต้องจัดจานเยี่ยมเลยนะคะรสชาติข้าวหลามจากยุ้งฉลางเป็นอภินันทนาการจากท่านนายกมงคลเล้าศรีอารยกุลค่ะเทศบาลตำบลอู่ทอง
ค่ะ ค่ะ
ได้ทานข้าวแล้วได้น้ำชากาแฟเรียบร้อยแถมยังดีของหวาน เยี่ยมอร่อย